สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศค่ะ สวัสดีพร้อมๆกันเลยนะคะ สวัสดีทุกคนทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้เข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งเป็นเดือนแห่งความรักนะคะ ดังนั้นวันนี้แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดูดวงชะตา สำหรับท่านที่ เกิดอยู่ใน ราศีเมษนะคะ ท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมษในที่นี้หมายถึง ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก เมษายน ไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะคะ ไม่ว่าท่านจะเกิดในพศอะไรคศอะไรก็ตาม ขอให้เกิดอยู่ช่วงที่แม่หมอบอกกล่าวเอาไว้นี้นะคะ คือวันที่ สิบหก เมษายนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภานะคะ แม่หมอจะไม่ได้อิงดวงดาวไม่ได้อิงเวลาตกฟากไม่ได้อิงลัคนาอันใดนะคะ เพราะฉะนั้นบางคนบอกว่าจำเวลาตกฟากไม่ได้ไม่จำไม่ได้ก็ไม่ต้องเป็นไม่ต้องไปจำนะคะ เพราะว่าแม่หมอไม่ได้เอาเวลาตกฟากมาตรวจเช็คดวงชะตานะคะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจตามนี้เรามาตรวจเช็คดูดวงชะตากันว่า ท่านที่เกิดในราศีเมษนี้ในช่วงเดือนแห่งความรักนี้ มันจะมีความสุขในใจบ้างไหมนะคะ มันจะสุขในความรักไหมอะไรประมาณนี้นะคะ นี่เรามาเจาะดูทีละเรื่องก่อน แต่ก่อนอื่นที่จะเจาะดูทีละเรื่องแม่หมอขอบอกกล่าวพื้นฐานดวงท่านก่อนนะครับ คือท่านที่เกิดในราศีเมษช่วงเดือนกุมภานี้ ดวงชะตาของท่านนี้มันมันมันยังไม่ค่อยแจ่มใสสักเท่าไหร่ ในพื้นฐานดวงตัวของท่านโดยตรงนี้ ที่แม่หมอบอกว่ามันไม่แจ่มใสนี้ก็หมายความว่า มันเป็นช่วงที่มันมี มีความรู้สึกว่า มันไม่สดชื่น มันไม่กระปรี้กระเปร่า มัน มันมีความอมทุกข์ในจิตใจ มันมีความทุกข์รุมๆในจิตใจ ไม่ว่าท่านจะคิดการใดมองเรื่องอะไรคิดอะไรหันไปไหนก็แล้วแต่ มันเหมือนมันไม่ได้แสงสว่างให้กับท่านเลยนะคะ มันจะเป็นอย่างนั้น พอคิดไปแล้วก็ยิ่งเป็นทุกข์ บางทีก็ เผลอๆบางทีท่านก็อาจจะคิดดีตนไปก่อนใครในเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะ คือไม่ได้มาพิสูจน์ก่อน แล้วก็เก็บเอามาคิด ส่วนมากแล้วท่านมักจะคิดลบซะมากกว่านะคะ คือบางที คิดมากนะพอคิดมากแล้วก็คิดเอาคิดไปเองนะเหมือนตีตนไปก่อนไข้พอพอพอเหมือนตีตนไปก่อนไข้ยิ่งคิดก็ก็เหมือนเป็นเรื่องจริงแล้วก็ยิ่งเก็บมาเป็นระทมทุกข์นะคะ ก็อึดอัดหงุดหงิดปวดแปลบในหัวใจเนี่ยไม่เป็นอันอยู่อันกินนะคะ รู้สึกมัน จะหันหน้าไปปรึกษาหารือกับใครก็ไม่ได้เพราะว่าทุกข์ที่มันเกิดขึ้นนั้นมันเป็นเรื่องที่ เราไม่อาจจะเปิดเผยเหมือนน้ำท่วมปากอย่างเงี้ยไม่สามารถที่จะไปเปิดเผย ให้คนได้รับรู้ได้ดังนั้นเราก็เลยต้อง มานั่งอมทุกข์แต่เพียงคนเดียวประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาเจาะทีละเรื่องเรามาดูเรื่องแห่งการงานก่อน ด้านการงานท่านที่เกิดราศีเมษนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเลยนะคะ เพราะว่า ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ไม่ว่าท่านจะทำงาน รับราชการเอ่ยทำงานบริษัทองค์กรห้างร้านนะคะหรือทำงานธุรกิจส่วนตัวนะคะ ไม่ว่าท่านจะประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ดวงการงานของท่านนี้มันไปได้ดีได้สวยมากๆเลยทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่า ในช่วงเดือนนี้ ท่านจะมีคนมา ช่วยเหลือ มาช่วยเหลือมาดูแลจัดการจัดสรร ในเรื่องการงานให้กับท่าน มาร่วมด้วยช่วยกันในการ บริหารจัดสรรในการงานนะคะ และคนที่จะมาร่วมด้วยช่วยกันกับท่านนั้น เขาก็เป็นคนที่มีศักยภาพศักยภาพที่ดี เป็นคนเก่งนะคะเป็นคนมีความชำชำนาญชำนาญในการงานชำนาญในทุกเรื่องอ่าในการบริหารจัดสรรจัดการนะคะ ดังนั้นท่านก็เลยพลอยได้ ประสบความสำเร็จไปด้วยเพราะว่า แทนที่จะมีเราช่วยคิดมีไอเดียแต่ผู้เดียวทีนี้ก็ได้มีคนเก่งเข้ามาช่วยเหลือท่านบางคนก็ถ้าเป็นหัวหน้าเป็นนายจ้าง ท่านก็ได้มีลูกน้องที่ดีลูกน้องที่มีประสบการณ์ที่ดีแล้วก็เก่งมากในการงานมาสามารถที่จะมาพัฒนาด้านการงานของท่านนี้ให้มันเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าได้ดีได้ไวมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงการการงานในช่วงเดือนกันยายนเออโทษทีในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ หากแม้นว่าใครต้องการที่จะขยับขยาย ขยับขยายสาขาการงานหรือว่ามีไอเดียมีโครงการมีโปรเจกต์ที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เมื่อท่านคิดแล้วคิดได้แล้วและมีตัวช่วยที่ดีแล้วขอให้ท่านนี้ รีบลงมือกระทำเลยนะคะเมื่อท่านรีบลงมือทำแล้ว มันก็จะประสบความสำเร็จผลตอบแทนมันก็จะมีได้มาทันทีทันใดได้ง่ายดายนะคะ แล้วท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็เช่นกันนะคะ ไม่ว่าท่านนี้จะประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะ ท่านก็จะมีตัวช่วยที่ดี บางคนก็จะมี คนที่เขาเจ๋งที่มีศักยภาพที่ดีมาแนะนำงานให้กับท่าน หรือเอางานอย่างอื่นมาเสนอให้กับท่าน งานที่มาเสนอนั้นมันก็สามารถที่จะ สร้างเงินสร้างทองให้กับท่านได้มีกำไรกำไรมากมายเลยนะคะ หรือบางคน <coughs> โทษที บางคนก็มีลูกน้องที่ดี มีลูกน้องที่เก่งมีความชำนาญ แล้วลูกน้องนั้นก็ มา มาช่วยเหลือในงานของท่าน ท่านก็ได้ เป็นที่ไว้วางใจในในผลงานกับลูกน้องของท่านได้นะคะ ลูกลูกน้องของท่านก็สามารถที่จะพยุงตัวท่านนี้ ให้การงานมันเติบโตรุ่งเรืองได้ดีมากๆเลยนะคะ ทีนี้มาดูด้านการศึกษาเล่าเรียนสำหรับนักเรียนนักศึกษานะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ก็ถือว่าการเรียนดี หากแม้ว่าจะมีการสอบมีการเทสข้อสอบ ก็สามารถที่จะสอบผ่านได้ ได้ได้ได้เกรดที่ดั่งใจปรารถนานะคะ ก็คือสอบผ่านนะคะ หรือ นักศึกษาท่านใดที่เรียนจบแล้วต้องการจะไปสมัครทำงาน ไปสมัครเข้าทำงาน ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ เมื่อท่านลงมือที่จะไปสมัครเข้าทำงาน ท่านก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ไปสมัครงานที่ไหนที่ไหน เขาก็รับท่านเข้าทำงานนะคะ ช่วงเดือนนี้ ก็คือหากท่านเรียนจบ จะไปหางานทำนี้ ท่านนี้ไม่ตกงานนะคะ ก็จะมีงานทำนะคะ ต่อไปเรามาพูดเรื่องการเงินนะคะ โอเค การงานดีแล้วล่ะ มาดูการเงิน ท่านที่เกิดราศีเมษนี้ เหมือนดวงหนุนนำจริงๆนะคะ เหมือนบุญหนุนนำ เหมือนดวง เปิดทางสว่างให้กับท่าน การงานดีแล้ว การเงินก็ยังดีอีก ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ท่านจะมีโอกาสที่ดีๆในการสร้างเงินสร้างทอง จะมีโชคมีลาภการเงินการทองได้มาง่ายดาย ไม่ว่าท่านจะลงทุนทำสร้างเงินในรูปแบบใดก็ตาม เงินนั้นก็สะพัดเข้ามาสู่ตัวท่านแบบคล่องตัวนะคะ บางคนเอาเงินไปสร้างเงินสร้างกำไร บางคนก็ มีช่องทางที่จะได้รับเงินจาก การงานบ้าง หรือว่าจากคนนั้นบ้าง หรือบางคนก็มีโชคลาภในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้เป็นเงินเป็นกอบเป็นกำ หรือว่าบางคนก็มี ช่องทางมีคนแนะนำช่องทางให้ไปทำนั่นทำนี่แล้วผลตอบแทนก็มีเงินสะพัดเข้ามามากมายอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าท่านที่เกิดราศีเมษนี้ ดวงชะตาเรื่องการงานดี การเงินก็ดีซึ่งเป็นโอกาสดีนาทีทองมากๆในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ มันเป็นช่วงจังหวะโอกาสดีที่ท่านจะได้ กอบโกยการเงินการทองในทุกรูปแบบนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงเดือนนี้ทำมาค้าขึ้นมากๆมีเงินเก็บเงินฝากเงินออมมากเลยนะคะท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็เป็นปลื้มยิ้มได้เลยงานสร้างเงินเงินสร้างงานนะคะ ในนอกจากนี้ก็มีเงินสะพัดเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหลากหลายช่องทางด้วยแหละท่านได้เป็นปลื้มมากเลยในการเงินนะคะ โอเค การงานดีเงินดี ทีนี้มาดูด้านแห่งความรักสำหรับท่านที่เกิดในราศีเมษนะคะ ท่านที่เกิดในราศีเมษ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ดวงแห่งความรักในเดือนแห่งความรักนี้ ท่านก็ยังโชคดีอีกนะคะ ทีนี้ว่า แม่หมอจะแยกความรักออกเป็นสองแบบนะคะ หนึ่ง ความรักสำหรับคนโสด สอง ความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ สำหรับคนโสดแล้วเนี่ย ท่านเตรียมยิ้มได้เลย เดือนแห่งความรักนี้ กามเทพตื่นนอนขึ้นมา เตรียมเก็บเตรียมหาสอนสอนแล้วนะเตรียมหาสอนที่จะมาแผงใส่กับท่านแล้ว ดังนั้นท่านใดเป็นโสดทางเมื่อก่อนนี้อยู่บนคานทองอยู่ ลงมาได้เลย <laughs> ลงมาจากคานทองได้แล้วนะคะ มันดวงกำลังจะเปิดทางแสงสว่างให้ท่านนี้ได้พบเจอคู่รักที่แท้จริงได้พบเจอคู่แท้ จะได้พบเจอความรักที่ดีงามนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนแห่งความรักนี้ ท่านที่เกิดราศีเมษก็จะมีกามเทพแผงสอนมาปักอกปักใจท่าน ทำให้เพศตรงข้าม หลั่งไหลมารักมาชอบท่านมากๆเลย ช่วงระหว่างเดือนกุมภาพันธ์นี้ ไม่ว่าท่านจะเป็นเพศหญิง ไม่ว่าท่านจะเป็นเพศชาย หรืออยู่ในช่วงวัยใดก็แล้วแต่นะคะวัยหนุ่มวัยแก่วัยอะไรก็แล้วแต่ ดูตัวท่านนี้มีเมตตามหานิยมยิ่งนักนะคะ มีเสน่หาแพรวพราวไปทั้งตัวผู้หญิงผู้ชายก็ผู้ชายก็เนื้อหอมมากๆเลยนะคะ ผู้ชายไปจีบไปจีบใครจีบ ใครๆก็ติดหมดเลย และช่วงนี้ไปมีเสน่หาแพรวพราวมากเลยทั้งผู้หญิงผู้ชายมีความรักมากมายและที่สำคัญ ความรักที่เข้ามาสู่ตัวท่านในช่วงเดือนกุมภานี้ เป็นความรักที่ดี เป็นความรักที่เป็นจีรังยั่งยืนนะคะ เขาจะนำเอาความรักที่ แท้จริง เอาความรักที่มีความตั้งมั่นมุ่งหวังในอนาคตมาสู่ตัวท่าน ให้ท่านนี้ ได้มั่นคงมั่นใจในความรัก แล้วจะมีการได้ เชื่อมสัมพันธ์พัฒนาการในด้านแห่งความรัก ไปสู่แห่งความสำเร็จและสมหวังในการครองเรือนได้นะคะ เพราะฉะนั้น ท่านที่เคยโสดอยู่ก่อนหน้านี้ พอมาสู่เดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนี้ ท่านนี้ไม่โสดแล้วนะคะ กามเทพรักท่านมาก กามเทพ กามเทพแผงสอนมาให้ท่านแล้ว รีบช่วงนี้ขอให้ท่านนี้ แต่งตัวสวยสดงดงาม ทำความสะอาดสะอ้านแต่งตัวเข้าไว้นะคะ แต่งตัวรอรอความรักอันสดชื่นมื่นชื่น อันมั่นคงได้นะคะ โอเค ยินดีด้วยสำหรับคนโสดนะคะ จะได้พบเจอรักแท้ จะได้ อาวันวาเลนไทน์นี้ก็คงจะได้ สวีทหวานกันอยู่แล้วนะคะ โอเค ก็มีความสุขกับท่านด้วย ทีนี้เรามาดูความรักสำหรับคนที่ มีคู่นะคะ คนที่มีคู่ก็หมายถึงคนที่แต่งงานหรือไม่ได้แต่งงาน จดทะเบียนหรือว่าไม่ได้จดทะเบียน เราเราถือว่าคนที่มีคู่หรือคนที่แต่งงานกัน มีครอบครัวมีลูกมีเต้าก็ตามไม่มีก็ตามนะคะ พอมาสู่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนี้ ด้านความรักความผูกสัมพันธ์มันก็ยัง ไปกันได้ ไปกันได้สบายสบาย ก็คือ อาถามว่ามันสวีทหวานกันไหมมันมันก็ไม่เชิงว่าสวีทหวานกัน แต่มันเป็นความรักที่ ที่มั่นคงนะคะ มันจะเป็นความรักที่มั่นคงที่ ต่างก็ เห็นคุณค่าคุณงามความดีซึ่งกันและกัน แต่ถ้าว่ามันไม่สวีทหวานกันนะคะ ทีนี้ มันก็ พอพอมันไม่สวีทหวานกัน มันก็จะเกิดปัญหาตามมาอีกอย่างหนึ่ง คือคือ แม่หมอบอกแล้วล่ะว่าท่านนี้ช่วงเดือนกุมภานี้ท่านรู้สึกว่าท่านจะมี อาการว่า คิดมาก คิดมาก คิดตีตนไปก่อนไข้ ดังนั้น เมื่อภรรยา เห็นสามีไม่ค่อยมาเอาอกเอาใจเรา ดูเฉยเฉยเฉยชาเย็นชากับเรา เราก็คิดมากคิดว่าสามีนี่คงออกนอกลู่นอกทาง ไปมีรักแทรกรักซ้อนไปมี มือที่สามอะไรอย่างเงี้ย ถึงไม่มาแยแสไม่ใส่ใจไม่มาสวีทกับเราอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วสามีก็ไม่ได้ไปไหนเขายังมั่นคงกับท่านอยู่ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้ท่านไม่ต้องไปคิดลบนะ อย่าได้ไปคิดลบกับสามีนะคะ เพราะถ้าคิดลบแล้วมันจะเกิดไกลจาก พูดกันดีๆเล็กๆน้อยๆกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้นะคะจากปัญหานิดหนึ่งนิดเดียวกลายเป็นเรื่องใหญ่โตได้นะคะ ทีนี้สามีก็เช่นเดียวกัน บางทีเห็นภรรยาของท่านแต่งตัวสวยสดงดงามเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลอย่างนี้นะคะ เพราะว่าจังหวะดวงของท่านที่เกิดราศีเมษนี้ในช่วงเดือนกุมภานี้ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายจะมีคู่หรือไม่มีคู่นะคะ ดูว่าท่านในช่วงเดือนนี้มีเมตตามหานิยมยิ่งนักนะคะ มีเสน่หาแพรวพราวไปทั้งตัวเนื้อหอมไปหมดเลย ดังนั้น เมื่อสามีของท่านเห็นท่านแต่งตัวสวยสดงดงามผิดแปลกไปกับ ที่ผ่านมา ก็หวาดระแวงคิดว่าภรรยาตัวเองนี้ จะไปมีรักใหม่มีคบชู้มีอะไรก็คิดไปต่างๆเรื่อยเปื่อย ไม่ไว้วางใจนะคะ พอคิดไปก็เหมือนว่ามันจะเป็นจริงอะไรเงี้ย ก็เลยทำให้เกิดเป็นความทุกข์ขึ้นมาเป็นอย่างนั้น ดังนั้นขอให้ท่านได้รับรู้เลยว่าท่านที่เกิดราศีเมษ ในช่วงเดือนกุมภานี้ ไม่ว่าจะเป็นภรรยาหรือไม่ว่าจะเป็นสามี เขายังรักและมั่นคงอยู่ในกรอบของท่านอยู่ไม่มีการออกนอกลู่นอกทางนะคะยังมั่นคงซึ่งกันและกันอยู่เพราะฉะนั้นขอให้ท่านทั้งสองนี้ จงมองเห็นคุณค่าคุณงามความดีซึ่งกันและกัน นะคะให้เกียรติกัน แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีความสุขดีมากๆจะเป็นอย่างนี้นะคะ ดังนั้นความทุกข์ทางท่านที่ว่ามีความทุกข์หาทางออกไม่ได้ก็เพราะว่าท่านคิดมากไป ยิ่งคิดก็ยิ่งเป็นทุกข์หาตัวช่วยไม่มี อ่าบางครั้งดังนั้น ข้อแนะนำคือไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในกอไผ่ <laughs> มันคิดมากไปเองนะ ก็ขอให้ดีกันนะคะเดือนแห่งความรักขอให้ท่านจงมีความสุขนะคะสุขทั้งคนโสดสุขทั้งคนที่มีครอบครัวมีคู่นะคะ ทีนี้ เรามาดูเรื่องปัญหา ท่านที่เกิดราศีเมษนี้ แม่หมอก็บอกแต่ต้นแล้วล่ะ ปัญหาของท่านมีแค่เรื่องเดียว เรื่องที่ท่านคิดมาก คิดดีตนไปก่อนไข้คิดยิ่งคิดยิ่งเป็นทุกข์นะคะ ยิ่งคิดไปทางลบเท่าไหร่มันก็ยิ่งเป็นทุกข์ไปอย่างนั้น เพราะฉะนั้น ขอแนะนำท่านว่าอย่าไปคิดเลย อยู่เฉยๆมีอะไรทำก็ทำไป ไม่มีอะไรที่จะเกิดเป็นลบกับท่านหรอก ทุกสิ่งทุกอย่างก็ดีกับท่านไปหมดเลย นะคะ ก็แต่สิ่งหนึ่งที่ดี ตัวท่านเองนี้เป็นคนที่ มีบารมีมากเป็นคนที่เก่งและฉลาด ดังนั้นพอช่วงใดที่ท่านเหมือนว่าหาทางออกไม่ได้เหมือนว่าจะ สิ้นหวังเหมือนว่าจะ บางคนก็อยากจะไปไปให้มันพ้นพ้นอยากจะฆ่าตัวตายหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ก็เพราะท่านมีสติสัมปชัญญะที่ดี ดังนั้นท่านนี่แหละ เป็นคนเดียวที่จะสามารถแก้ไขปัญหาที่เรามีอยู่นี้ให้มันได้ดีกว่าคนอื่นไม่ต้องไปปรึกษาหารือคนอื่นนะ คนอื่นไม่สามารถที่จะมาแก้ไขปัญหาให้ท่านได้มีแต่ตัวท่านนี่แหละจะแก้ปัญหาได้นะคะ ก็กล่าวโดยสรุปแล้วนะคะ ความทุกข์เกิดขึ้นกับตัวเรา และกล่าวโดยสรุปสิ่งหนึ่งที่ดีที่เป็นปลื้มคือเงิน งานดีมากๆนะคะ โอเค แม่หมอก็จะขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ การตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมอจะดูเป็นภาพรวมนะคะ แม่หมอจะไม่เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะแม่หมอจะดูเป็นภาพรวมๆนะคะความแม่นยำมันจะเกิดขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ความแม่นยำมี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะถึงแม้ว่าเป็นภาพรวม ดังนั้น หากแม้นว่า ใครต้องการที่จะมาดูดวงชะตาของเรา ให้เป็นดวงส่วนตัวของ ตัวของเราแล้ว ให้มาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้านนี้นะคะ เมื่อมาดูดวงชะตากับแม่หมอนั่นแหละคือดวงชะตาของท่านที่แท้จริง หรือท่านไม่สะดวกมาดูกับแม่หมอที่บ้าน เพราะบ้านอยู่ห่างไกลอยู่กันคนละแห่งอยู่คนละจังหวัดอยู่คนละประเทศ เราก็มาดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ มาดูทางออนไลน์แม่หมอก็เปิดกล้องแล้วท่านก็จะสามารถที่จะ เลือกไพ่ได้ด้วยมือของท่านเองเพราะแม่หมอจะเอาวันเดือนปีเกิดของท่านนี้ มารวมกับไพ่แล้วก็ ท่านก็จะมีพลังจิตพิเศษ sixth sense มีญาณสัมผัสพิเศษ เลือกไพ่ใบที่เป็นจริงในดวงของท่านนะคะ แล้วท่านก็จะได้รู้ดวงชะตาของท่านที่แท้จริง ทีนี้ว่า หากใครไม่สะดวกมาดูทางออนไลน์ ไม่สะดวกมาดูกับแม่หมอก็ไม่เป็นไร ขอเพียงให้ท่านนี้ มาเป็น เอฟ ซี กับแม่หมอนะคะแม่หมอให้เบอร์โทรไว้ตรงนี้นะคะ ให้ท่านโทรมาหาแม่หมอก่อนแล้วท่านที่เข้ามารับชม ใหม่ๆที่ยังไม่ได้เป็น เอฟ ซี นี้ขอให้ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แม่หมอด้วยนะแล้วมาเป็น เอฟ ซี ประจำกับแม่หมอแล้วท่านก็จะไม่ได้พลาดโอกาสดีๆนะคะเพราะว่า แม่หมอตรวจเช็คดวงชะตาทุกเดือนทุกเดือนตลอดไปเลยนะคะ ตอนนี้เดือนกุมภาแล้วเราพบเจอกันอีกครั้งในเดือนเดือนหน้าคือเดือนมีนาคมนะคะ เมื่อท่านมาดูดวงชะตากับแม่หมอนี่ถือว่าท่านโชคดีมากๆเพราะว่า ท่านจะได้รู้ในอนาคตข้างหน้ารู้ทันดวงนะคะว่า แล้วก็จะสามารถแก้ไขดวงชะตาของท่านได้ หากแม้นว่าท่านใดไม่มาดูก็พอมีปัญหาลบเกิดขึ้นกับท่านท่านก็จะไม่รู้ทันดวงไม่สามารถแก้ไขได้ทันท่วงทีนะคะ มาแล้วมันก็จะเกิดเป็นความทุกข์มากแต่มันมันมันตรงข้ามกับท่านที่เข้ามาดูนะคะมาดูมารู้แล้วว่าข้างหน้านี้มันจะเป็นยังไงยังไงพอมันมีเรื่องราวเกิดขึ้นกับเราอืมเรารู้ทันดวงรู้เกมของดวงเราจะไม่ ปล่อยให้ตัวเรานี่เป็นทุกข์ได้มันจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ก็ขอเชิญชวนท่านนี้ช่วยกด subscribe แม่หมอด้วยนะคะ และแม่หมอให้ handle แม่หมอไว้ตรงนี้นะคะคือ แอท ศูนย์ ทู นิตินี่นะคะช่วยกด handle แม่หมอไว้แล้วก็บอกกับคนทั่วไปที่ต้องการอยากจะมาดูดวงกับแม่หมอนะคะ search ดู แอท ทู แอท ศูนย์ ทู ดิตินี่นะคะ โอเคแม่หมอก็จะขอจากไปก่อนนะขอจากไป แม่หมอก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและ แม่หมอก็จะขออนุโมทนาบุญ ให้กับทุกท่านนี้จงมีแต่ความสุขมีความสุขทั้งใจและกายเดือนแห่งความรักนี้ขอให้ท่านจงมี ความรัก ทั้งใจและกายกับคนที่ท่านรักนะคะ และก็ขอให้ท่านนี้จงพ้นจากทุกข์จากโศกจากโรคจากภัยพ้นจากสภาพเสนียดจันไรทั้งหลายด้วยเถิดสาธุเพียงขอให้ท่านจงโชคดีทุกท่านทุกท่านทั้งคนไทยและคนต่างประเทศนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะโอเคบ๊ายบาย